ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอการสอน CAD Architectural นะคะ ก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วเป็นตอนที่ 11 นะคะ ตอนนี้จะมีชื่อเรียกว่าเทคนิคการ Export ข้อมูลปริมาณอุปกรณ์ออกมาเป็นตารางนั่นเองนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ ใช้คำสั่ง Bill of Material เหมือนตอนที่แล้วนะคะ เข้าไปที่ Bill of Material นะคะ จากนั้น มันจะมีหัวข้อให้เราเลือกนะคะ หรือว่าเราอาจจะเลือกถอดปริมาณนะคะ เป็นแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นหัวข้อนะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นหัวข้อที่เราเลือกออกมาแล้วนั่นเองนะคะ จากนั้นให้กด Summing Data นะคะ กด Next ไปแล้วคลิกครอบเลย อันนี้นะคะก็จะมีการถอดปริมาณออกมาเป็นตารางให้เรานะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะในการ Export ไปเป็นแบบไหน อย่างเช่นอันแรกนะคะ อันนี้จะเป็นการ Export แบบ Print ก็คือเราสามารถกด Print ออกมาเลย คือ Print ออกมาจากเครื่อง Print ได้เลยนะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการ Export ออกมาเป็นตาราง Excel นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นการ Export ตารางนะคะ ออกมาวาดในหน้า Drawing นั่นเองนะคะ อันแรกถ้าสมมุติเรากด Print ไปนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะถามถึงเครื่อง Print นะคะ แล้วก็ ขนาดไซส์ต่างๆ เราก็สามารถเลือกกรอกรายละเอียดแล้วก็ Print ออกมานะคะ โอเค เราก็สามารถเลือกในส่วนของหัวข้อได้นะคะ ว่าเราจะใช้หัวข้อกระดาษเป็นอะไรนะคะ เราก็เลือกออกมาได้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องปริ้นนะคะ อันต่อมานะคะ CSV Export อันนี้ก็จะเป็นการ Export ตารางไปเป็น Excel นั่นเองนะคะ ตารางพวกนี้นะคะก็คือตาราง Excel ปกตินี่แหละนะคะ เราสามารถจัดในส่วนของหน้ากระดาษก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะ ทำการ เทสีนะคะ ใส่ตารางพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดนะคะ มันก็คือตาราง ในส่วนของตัว Excel ปกตินั่นแหละนะคะ ใส่สูตรใส่ค่านะคะ หรือว่าจะทำมาเป็นออกมาเป็นตาราง BOQ นะคะสำหรับแต่ละออฟฟิศนั้นๆไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นExport ออกมาเป็นตารางในส่วนของ Excel แล้วนะคะ อันสุดท้ายจะเป็นการวาดตารางในหน้า Drawing นะคะ เราก็กด Draw ไป จากนั้นนะคะตัวโปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการที่จะให้มีความสูงสเกลนะคะของตารางตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่ละช่องมีขนาดเท่าไหร่แล้วก็ กรอกค่ารายละเอียดข้อมูลลงไปนะคะ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็กด ด้านว่างๆของหน้า Drawing นะคะ วางได้เลย ตัวโปรแกรมก็จะทำการสร้างตารางให้เราอัตโนมัตินะคะ มันก็จะมีพวก description นะคะ พวกบล็อกก็คือเป็นการถอดปริมาณบล็อกชิ้นนั้นๆนั่นเองนะคะ sum ก็คือ มีกี่ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวาดตาราง ในหน้า drawing นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ export ข้อมูลปริมาณอุปกรณ์ออกมาเป็นตารางนั่นเองนะคะ